ตอนมาเขียนไล่ออกจากช่องมาก็แบบน้ำตาไหลริน คือก็คือต่อไปนี้ก็จะมาดูแลช่องนี้ทั้งหมดมาเขียนก็คือจะเด้งออกไม่เกี่ยวไกล
สตาร์ท
Rich and famous, robbing licks, you'll get jealous. Half a million bucks, taking trips from here to so if you ain't got no money, take your wealth ass home.
กล่าวสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
เค้ก ratchanan
เนี่ย
ไม่มี ดีใจด้วยดีใจด้วย
ดีใจแล้วนะครับ
เออ อธิบายว่าช่องนี้จะทำอะไรยังไงอธิบายให้ทุกคนดู
ตอนมาเขียนไล่ออกจากช่องมาก็แบบน้ำตาไหลริน คือก็คือต่อไปนี้ก็จะมาดูแลช่องนี้ทั้งหมดมาเขียนก็คือจะเด้งออกไม่เกี่ยวไกลๆครับ
ประมาณนั้น เออ ก็คือวันนี้เราจะมาทำอะไร
พาลูกกระจอกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลูกพี่ลูกน้องของเรานะคะ วันรวมญาติเราก็จะพาลูกกระจอกไปถ่ายคลิป เอ้ยไม่ใช่ไปขี่รถเล่น
ใช่
อันนี้ก็จะเป็นรถของแม่หำน้อยนะคะ อันนี้ก็ไปขโมยมา
คือจะให้ลูกกระจอกขี่ไปก่อน ส่วนเราจะขี่ที่อ่าตามหลังไป เออ ประมาณนั้น เราจะใช้เป็นกล้อง GoPro ในการถ่ายนะครับผม ประมาณนั้น ก็คือจะให้เค้กมันขับรถ เอ่อ X-Max แต่ไม่รู้ว่าขาจะถึงหรือเปล่า เอาเอาลองลองดู
เฮ้ยกูเคยขับไม่ใช่เหรอ
ลองลองเคยขับไหม
เคยเราอะ
ขาผมมันถึงอยู่ ได้อยู่ ผมขายาวไง
เฮ้ย
เออ พอได้อยู่ใช่ไหม ถ้าได้จะให้มันปิดกล้องแล้วมาใส่กล้องตัวนี้เลยไง
สตาร์ท
นี่ ก็ตั้งขึ้นยังเอ
เอาขึ้นแล้ว
อ ใส่เกียร์ เอ้ยดูคนขับดูคนขับ ก็จะมีเสียงลมเสียงอะไรบ้างนะครับ อ้าวลูกกระจอกไปสิไปสิ ไปสิลูกกระจอก โอเคเราจะเอามุมนี้ไอ้ลูกกระจอกไปก่อนดิ
นี่เราก็จะมาเปลี่ยนตัวแข่ง
ใช่ เราเปลี่ยนตัวแข่งเพราะว่าตัวแข่งขับรถไม่แข็งเหมือนตัวแข่งก่อน
เปลี่ยนตัวแข่งนะครับผม เราจะมาสอดเสือกนักแข่งของเรานะคะทุกคนมันก็จะมีอยู่สามคน ตัวขับ
เอาเอาเลย
ตัวขับคนแรกก็จะเป็นเวฟร้อยยี่สิบห้าบังลม
เอาว่า อ่าฮะ
คิดคิดเมื่อเมื่อกี้ทันเพื่อนไหมครับเมื่อกี้ทันเพื่อนไหมครับ
โอ้ที่สองแล้วครับทุกคน
ที่สอง
อืม
คิดคิดว่ารถแรงไหมคิดว่ารถตัวเองแรงไหม
โอ้ยก็พอได้อยู่นะ
พอได้เออสุดยอดครับคนนี้
อืม พอได้อยู่นะ
พอได้พอได้พอได้ก็คือประมาณห้าห้าเต็มสิบไปคันที่สองคันที่สองอันนี้โซนิกอะไรครับ
ก็โซนิกนี่แหละ
กับโซนิกนี่แหละ นะครับอันนั้นเลย
เข้ามาเข้ามา
ตัวแข่ง เมื่อเมื่อกี้ทันเพื่อนไหมครับ เมื่อกี้
ทัน อยู่ที่สาม
เอ้ย
มีสามคันอยู่ที่สาม
คิดว่าแรงไหมคิดว่ารถตัวเองแรงไหม
ก็พอได้นะ
พอได้ แล้วแต่ เนี่ยเรามาดู number one ของเรา number one boy
เหมือนเอาอันนี้เป็นไม้เหรอวะเออสะพาน
เมื่อกี้ทันเพื่อนไหมคะ
โอ้ที่หนึ่งอ่ะเออไม่แอคเท่าไหร่หรอก
ก็ไม่ได้
ไม่ได้แอคเท่าไหร่
คิดว่ารถคันนี้แรงไหม
โอ้เร็วที่สุดอ่ะ
ไปไปขโมยของใครมา คุณไปขโมยของใครมา
ของ ของเสียมา
ของเสีย
เออ
ยอด
เออ
เขาครับ ผลสรุปก็คือ ที่หนึ่งนู่นสองนี่สามถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตาม อันนี้ก็เป็นช่องใหม่ เย่
อะไร
อะไรครับ
อันนี้คือรอทุก
<laughs>